สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ
สวัสดีครับสำเร็จตุลากันครับ
เอาวันนี้ทำอะไรคะเนี่ย คุณฤทธิ์ขาทำอะไรคะเนี่ย
หมูแดดเดียวครับผม
เอาเอาบอกรายละเอียดเลยค่ะว่าทำอะไรบ้าง
ครับผมอันนี้ก็เป็นเนื้อหมูหนึ่งกิโลกรัมครับ
เครื่องปรุง เครื่องปรุง
เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันงาหนึ่ง
ใส่เลยค่ะ
หนึ่งทัพพีครับผม
ใส่ลงไปเลยค่ะ จวกค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีครับผม น้ำปลาครึ่งทัพพีครับ น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีครับ กระเทียมสับ อย่างดีครับผม ครึ่งทัพพีครับผม
กระเทียมสับสวยเนาะวันนี้เนาะ
อ่าอันนี้สูตรภูมิพันธ์ต้องทำแบบนี้ครับผม
อ่ะ
ถ้าไม่ทำแบบนี้ไม่ใช่สูตรภูมิพันธ์
เอาลง ลงมือทำเลยค่ะ
อ่า มาดูกันครับพี่น้อง
เด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว นวดเป็นเวลานาน สิบห้า นาทีค่ะ เราก็จะนวดให้ เอฟ ซี เห็นเลยค่ะ สิบห้า นาที ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณเลยล่ะค่ะพี่น้อง เมื่อนี้ก็มาประมาณสองทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง สองทุ่มยี่สิบแปดนาทีค่ะ ก็ถือว่ายังไม่ดึกค่ะ แต่ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้นค่ะวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกค่ะ นึกว่าฝนจะตก ฝนไม่ตกค่ะวันนี้ค่ะ ก็โอเคอยู่ แต่ว่าร้อนมากช่วงตอน ค่ำๆอะค่ะ ร้อนอบอ้าวเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานใดอาชีพใด ก็ขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตนะคะ ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน กรมพันรักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ หมูแดดเดียวตรงนี้ก็แล่มาจากหมูสามชั้นนะคะ เราซื้อหมูสามชั้นมาแล้วก็ล้างน้ำเกลือล้างน้ำส้มสายชูให้สะอาด แล้วก็มาแล่ในส่วนที่เป็นหนังติดมัน หนังติดมันก็นำไปทำเป็นแคบหมู ส่วนที่เป็นเนื้อก็นำมาทำหมูแดดเดียวค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แต่ช่วงนี้คำพันธุ์จะร้องเพลงให้กับ เอฟ ซี ฟังนะคะ วันนี้จะร้องเพลง อักษรนำค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ มามาเรียนคำอักษรนำ มอกหน้านนนำ จดจำไปใช้ เรียนรู้หลักภาษาไทย สนุกสดใสชื่นในชีวัน สนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมูเลิศรู้หนักหนา บือหวาสนุกสุขครัน ครื้นเครงใครเงาสุขสัน หอนำนั้นสำคัญมากมาย หอนำนั้นสำคัญมากมาย อยากอยู่อย่างไรวิญญาณ อยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลาย สุขใจกายชื่นในชีวี สุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจหอนำมอกนานุนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวันสนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมูเลิศรู้หนักหนา หวือหวาสนุกสุขครัน ครื้นเครงใครเหงาสุขสันต์หอนำนั้นสำคัญมากมายหอนำนั้นสำคัญมากมาย อย่าอยู่อย่างไรวิญญาณ อยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลายสุขใจกายชื่นในชีวี สุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจหอนำมอกนานุนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวันสนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมูเลิศรู้หนักหนา บือว่าสนุกสุขครันคลื่นเครงใครเงาสุขสันต์ หอนำนั้นสำคัญมากมายหอนำนั้นสำคัญมากมาย อย่าอยู่อย่างไรวิญญาณ อยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลายสุขใจกายชื่นในชีวี สุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจหอนำมอกนานุนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวันสนุกสดใสชื่นในชีวัน อยากอยู่อย่างไรวิญญาณ อยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลายสุดใจกายชื่นในชีวี สุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี จบแล้วค่ะคำที่มีหอนำค่ะ อักษรอนำยอมีอยู่ สี่คำนะคะอยอาหยาหยาไม่เอกยาอยอูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่ อยอาหยาหยางอหยางยางไม่เอกยางอย อาหยาหยากออยาก อย่าอยู่อย่างอยากค่ะ อยอาหยาหยา ไม่เอกอย่า อย่าอยู่อย่างอยาก อักษรอนำยอนะคะ มีอยู่สี่คำค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ สู้ๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่าย ต้องผ่านปัญหาอุปสรรคผ่านความยากลำบาก ต้องสู้ๆเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เหนื่อยแล้วก็ต้องทนค่ะ ไม่ว่างานใดก็แล้วแต่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ไม่ว่างานใดก็ตาม จะต้องผ่านปัญหาอุปสรรค ผ่านความยากลำบาก เราจึงจะประสบความสำเร็จค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่าย ดังนั้นให้สู้ๆเลยค่ะพี่น้องเด้อ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านตลอดปลอดภัยทุกเส้นทาง แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจอุทิศทุ่มเทเสียสละสอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถ นักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้ค่ะ แล้วก็คนที่ทำช่อง YouTube ก็เหมือนกันนะคะ ให้อดทนให้สู้ๆค่ะ ไปให้ถึงฝันไปให้ถึงเป้าหมาย ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก สามนาทีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ได้สิบสองนาทีแล้วค่ะ ได้สิบสองนาทีแล้ว เดี๋ยวคุณครูจำพันธ์จะ ท่องบทอาขยานให้ฟังค่ะ วันนี้จะท่อง แมวเหมียวค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ผู้ประพันธ์ก็คือทัศน์ปเรียนค่ะ นายทัศน์ปเรียน เชิญรับฟังได้เลยค่ะ แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเมียวเมียว เดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารัก เข้าต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่ง ระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ ใส่ใจเอ่ย จบแล้วค่ะ ต่อไปฝนตกแดดออกค่ะ ผู้ประพันธ์ก็คือถปณีนาคอนทัพค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผพินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง ที่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรหายพัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ จบแล้วค่ะ ฝนตกแดดออกค่ะ สำหรับบทอาขยานฝนตกแดดออกนะคะ ก็จะสอนนักเรียนในเรื่องของความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะคะ อ่า นกกระจอกนะ ก็ไปขอพักอาศัยอยู่กับพี่มะพร้าว พี่มะพร้าวก็ให้น้องนกกระจอกอาศัยอยู่ด้วย นะหลังจากที่ฝนหยุดตกนะคะ นกกระจอกหายหนาวเสร็จเรียบร้อยหายเหนื่อยหายเพลียแล้วก็บินจรก็คือบินจากไป แต่ก่อนที่จะบินจากไปก็ต้องขอบคุณพี่มะพร้าวนะคะ ที่พี่มะพร้าวให้ที่อยู่อาศัยให้ที่พักผ่อนหลบฝนค่ะ เป็นการสอนนักเรียนในเรื่องของความ มีน้ำใจแล้วก็ ความรู้จักกตัญญูต่อผู้มีพระคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ